สวัสดีครับ เอาคลิปที่สองกันนะ มาแล้วครับ
ผู้ใดมาสิพาข่อยย่างมา
ก็ได้เด้ก็บ่สองคนที่ว่า700โล700เมตรพะนะ
หมอมันอีกร้านหนึ่งมัน700 เมตรแต่มันปิดแล้ว
บ่
ใครบอกจะพาเดินมาเมื่อกี้
เมียน นี่ เพลงนี่เพลงนี่
ไม่ติดหรอก
โอ้โห
ก็ช่างมัน
สบาย
หน้าฝนเนาะมา
เมียนหมอเลยบ่
เขาเขียวแล้วบัดที่นี่ภูเขาก็งามมาเลย
ครับ เมียนโอ้ยวิวงามขนาดเลยเออผ่านแล้วว่าบ่ติด นี่ เบิ่งเด้อบัดนี้คลิปที่สองภูเขา นี่ครับ นี่วิวงามครับ วิวสวย ผม นี่ครับ เอาซูมจักหน่อยกันนะ เสียงกำลังมีกำลังดีใจครับตอนนี้ นี่ครับมันเขาเลยพอ ครับ นี่ครับ นี่มื้อนี้ พ่อการใช้มาเลี้ยงเนื้อย่างครับนี่ นี่ นี่ครับ เมียนครับเอาสองเตาก็ได้ครับ กะมือเด้อครับพ่อแม่ วัดตะเขียบเฮานี่แหละครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับมาทำการแสดงอยู่วัดตะเขียบเฮานี่แหละ ฮะ เออตะขบตะขบ วัดตะขบ
แม่ เนี่ยจะเอาอีหยังไปเนี่ย
เธอกินให้หมดพอ
เอาไปเลยเลย
ขายดีไหมครับ ไป ไม่มีหรอกไปไปดู
โอ้ เอาแต่ผักกาดหลาย ผักยังนี่
สาลาย
บ่โอ้วันผักกาดคือใบคะน้านี่เนาะ ของมากเพิ่นครับ นี่ของชอบเพิ่น
อันนี้ของชอบพ่อกัน
เออ อันนี้พ่อไม่ชอบเท่าไหร่
เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย อันนี้เป็นสร้างกิโลมันบอก
ของชอบพ่อกัน
จะไหนค่อนข้างเท่าไหร่
นี่เอาปลาให้พ่อด้วยเด้อ
อะไร
เอาปลานะเมีย
อร่อยไหมก่อน
กินปลาเยอะๆมันจะได้ฉลาด
แต่พอกินพอยังบ่
กินทั้งโรงงานก็ไม่ได้นี่หรอก
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
กินเป็นโรงงาน
ปลาที่ใส่
นี่ไง
พ่อนี่ก็บอกไปเรื่อย
ของกระปลาตัวเบิ้ลหมูนี่แหละจ้า
ๆอันนี้เนื้อหมูค่ะจบ
เนื้อเออเนื้อหมู
ดีมากครับร้านแต้วต้อมหมูกระทะ ตำบลตะขบนะครับ อำเภอปักธงชัย
ปักธงชัยเอา
โคราช
ไปถวยมาเร็วแล้ว
มาพี่น้องเอา
มือเบื้องหมอลำเด้อ สาวน้อยลำเพลินโชว์
ผู้ใดมากเป็นแถวนี้ก็แวะได้พี่น้อง
นี่ค่ะสั่ง
ดีมากดีมากดีมาก ครับ
จะ โอ้เดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปมันแล้วกันลูก
เอาจานกับน้ำจิ้ม
โอเค
อันนั้นเอาอะไรบ้างเอาอย่างเงี้ย
นี่
ไม่เอาอย่างแน่
มาดูก่อนค่อยไปเอาอีกวัดบ้านตะเขียบตะเขียบบ่แม่นครับบ้านตะขบครับตำบลตะขบอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา มื้อนี้มาพักข้างแรมเลยครับพรุ่งนี้ค่อย เจอกันครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ เอา
หนักคือทั้ง
ไหนมาซีคลิปแน่มื้อนี้
เอาแจกแจกแจกไปแจกไป
กินได้
วิวงามครับวิวงาม ผมมักวิวตรงนี้ละ
แจกไปแจกไปแจกซอสแจกเอาเนื้อมา
สุดยอดเลย
แจก ตายดีกว่า
เอาน้ำอะไรบ้าง น้ำเปล่าน้ำโค้ก
กินน้ำเปล่า เอาน้ำเปล่าแล้วไหน
เปล่าเดี๋ยวพอให้
ไปวันนะ
นั่งไปนู่น
วิ่งไหนไป
<coughs> เหมาะคักเนาะเบ็ดเนาะ ทานที่หมออีหลีว่ะ อันนั้นไหม มันมีปั๊มน้ำมันบ่ทางนี้ลูกมีบ่
นี่ค่ะ
อยู่ทางไหนลูก
อยู่ทางฝั่งเส้นทางคลองค่ะ
เข้าไปของเครื่องสีมันบ่เลี้ยวซ้ายมันบ่เป็นเห็นบ่ลูกโอเค
ใช่ค่ะ
ถามปั๊มน้ำมันกันครับผมเรียนมาบ่ก็เห็นปั๊ม เดินน้ำมัน600มาตะลมสักเหมือนครับมื้อนี้ มาฮอดพี่เสย600 346กิโล อันนี้เติมแก๊สมันก็ใครล่ะครับแก๊สบ่มี มันมีแต่ LPG อันนี้มันเติม NGV มันเลยบ่ได้เติม
พี่เบนกินเบียร์เหรอ
กินอยู่ครับถ้ามีคนเลี้ยง
โอ้ย
นั่นแหละคือประเด็น
สาวเสิร์ฟคนใหม่ เอาไปเลยมั้ย อันนี้ของผู้ใด แม่มา
เธอคือว่านางผีก็มันใหม่ แต่พ่อก็แม่นางหัน
อืม
เป็นกำลัง
ครับ
เพลงของทางอาหารถือใจนี่
บอก
นี่
เป็นยังวะทางสัตว์
บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
บรรยากาศดีมากครับ
ยุคพ่อคนนี้90คนนี้ เพลงคู่น้ำด่วนเนี่ย
เนี่ย
เพลงแล้วสีไม่ลอง
บ่เคยฟัง
อ๋อเพลงนี้เจ็ดจาน
วันใหม่ไปเอาเพิ่มครับวันใหม่คนกินน้อย
ตอนนี้
ครับ
เอาน้ำป่าบ้าง
เออแม่นบ่ละตัวนั่งให้ดีแน่น่ะ
วันไหนไปเอาอย่างเพิ่มพูดเนี่ย
โหบรรยากาศพาไปมากครับ
น่ากินมากครับ
นี่ไง
วันใหม่ยังไม่นั้นยอมแพ้อยู่
ป้ายังไงอันบ้านใหม่ก็มีก็มานั่งอยู่นี่เลย ถ่ายดูมันบอกเป็นภูเขาเนาะ
เอองามเว้ย เอา
เห็นว่าลูกออกมาเจ้า เห็นไปนั่งคน คอยถ่ายรูป
ใส่กันกล่องมันคือกันบ่เนาะ
โอ้ยมาที
โอ้ย
ขอเอาน้ำเปล่าแล้วพอกัน ไม่มานั่งนี่แป๊บหนึ่งขอรูปหน่อย สวยมากเลยอ่ะ เออ อุ้ยสวยอ่ะเนาะ
มามา
เขียว
ไม่นั่งนี่ก็หนุกแป๊บหนึ่งพอเอาน้ำรูปก่อน สวยมากเลยอ่ะเฉพาะวิวนะ ทำแบบ ทำแบ๊วๆหน่อย
โอ้เหมือนอยู่เมืองนอกเลยว่ะ
อันหนึ่งบอก
แล้วถ้าใส่เสื้อกันหนาวนี่คือเลยคือผู้ใดเลยเนี่ย
เฮ็ดคือแต่งเอาตัว
เอ๊
ยุ่งบ่นี่มองสิว่าวิวบ่ดีเป็นยุ่งนี่ล่ะ
ปลาน้ำปลาแล้วเป็นไงบ้าง
ผมนี่เองนะบอก
คลิปนี้เพียงแค่นี้เด้อครับผมแม่คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ